اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้มีอีหม่านทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้ ร่วมละหมาดญะมาอะห์อีดิลฟิตรีนะครับ เป็นการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตอบแทนบ่าวของพระองค์ ในช่วงเวลาอันลำบากที่เราได้ผ่านพ้นวิกฤตในการถือศีลอดนะครับ อัลลอฮ์ได้กำหนดวันเวลาเดือนรอมฎอนให้เป็น วันพิเศษนะครับกับ บ่าวของอัลลอฮ์ เราเรียกเดือนนี้ว่า ชะฮรุลอิบาดะห์ เดือนแห่งการทำอิบาดะห์ เพราะเราทำอิบาดะห์ ในสองรุกุลพร้อมๆกันก็คือรุกุลของการละหมาดและก็รุกุลของการถือศีลอดนะครับ ชะฮรุลกิยาม เป็นเดือนแห่งการละหมาดยามค่ำคืน ซึ่งพี่น้องได้ให้ความสำคัญต่อการละหมาดตะเราะเวห์นะครับ บางท่านกลับไปละหมาดตะฮัจญุดที่บ้าน นะครับ เป็นเดือน แห่งการอ่านอัลกุรอาน นะครับบางท่าน ให้ความสำคัญต่อการทบทวนหรือการอ่านอัลกุรอานในค่ำคืน เดือนรอมฎอนทั้งกลางวันกลางคืน เป็นเดือนแห่งการทำซอดาเกาะห์ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเนียมัตของอัลลอฮ์ที่พระองค์ได้ กำหนดให้เราได้มีโอกาส แสดงความใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราถือศีลอดนะครับ ยี่สิบเก้าวันหรือสามสิบวันเต็มๆเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มีชายคนหนึ่ง นะครับบอกกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเรา ได้รับความพิเศษในช่วงท้ายรอมฎอนเนี่ย นั่นหมายความว่ามันคือคืนไลลาตุลกอดรใช่ไหม ฟะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีบอกว่า ไม่ใช่ แล้วท่านนบีก็บอกว่าอาลัมตอรออิลัลอุมมาน ท่านไม่ได้เห็นคนที่เขาทำงานหนักหรือ ยะมาลูนที่เขาได้ปฏิบัติงานอันหนักหน่วง ฟะอิซาฟะรกูมินอามาลิฮิม เมื่อเขาเสร็จสิ้นจากการงานแล้ว วะฟูอุญูรอฮุมผลตอบแทน ของเขาเหล่านั้นก็เกิดขึ้น นี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตอบแทนให้กับเราดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ลิซออิมิ คนถือศีลอดนั้นฟารฮะตานี ยุฟฟารฮะตานี ยุฟเราะฮุมา ก็คือเราจะได้รับความปิติยินดีสองครั้ง สำหรับผู้ที่ถือศีลอด ฟารฮะตุนอินดะฟัตริฮีครั้งที่หนึ่ง เมื่อเราทำการละศีลอดเราจะได้รับความปิติยินดีเพราะ ผล บุญที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเราตอบแทนแล้ว นะครับ วะฟารวะฟารฮะตุนอินดะลิกาอะร็อบบิฮิและความดีใจ อย่างที่สองนั่นก็คือขณะที่เรา ได้ไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ไปพบพระองค์ในสถานภาพของ การที่ถือศีลอดนะครับ พี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในหะดีษกุดซีบทหนึ่งว่า กุลลุอามัลอิบนุอาดัมละฮู อิลลาซิยามะฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิฮิ นะครับท่านรอซูลได้บอกว่าการงานของมนุษย์ลูกหลานอาดัมทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะได้รับการตอบแทนของเขา อิลลาซิยามยกเว้นการถือศีลอด ฟะอินนะฮูลีแท้จริงการถือศีลอดเป็นของข้า เป็นของอัลลอฮ์ วะอานะอัจซีบิฮีข้าจะได้ตอบแทนเขา อันนี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงความสำคัญหรือความยิ่งใหญ่ของเดือนรอมฎอน ที่พวกเราได้ผ่านพ้น นะครับ มาเมื่อวานนี้หรือผ่านพ้นมาใน ในทุกๆปีนะครับ การตอบแทนที่อัลลอฮ์ให้กับเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อินอันอินนะฟิลญันนะห์บาบูยุกอลุเราะฮูรอยาน ในสวรรค์นะฮะในสวรรค์ มีประตูหนึ่งชื่อ ประตูรอยาน ประตูรอยานนี่ก็คือประตูทางเข้าสวรรค์ประตูหนึ่งนะครับ ยะดะคลุมินฮุซออิมูนะเยามุลกิยามะห์ คนถือศีลอด จะเข้าสวรรค์ในประตูนี้นะครับ เมื่อผู้ถือศีลอดเข้าไปสวรรค์ยังประตูนี้แล้ว นะครับ ก็จะไม่มีคนหนึ่งคนใดสามารถเข้าประตูนี้ได้อีกนอกจากคนถือศีลอดเท่านั้น ยูกอลู ในขณะนั้นก็จะมีเสียงเรียกขึ้นว่าไอนัสซออีมูนคนที่ถือศีลอด อยู่ตรงไหนให้มาเข้าสวรรค์ทางด้านประตูนี้ นะครับ ฟะอิซาดะคลูอุกลิกอฟะลัมยะดะคุลมินฮุอะฮะดันเมื่อผู้ที่ถือศีลอด เข้าไปยังสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วประตูนี้ก็จะถูกปิด คนที่ไม่ถือศีลอดก็จะไม่มีสิทธิ์ ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในประตูที่เรียกว่าบาบุรอยาน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นว่า เป้าหมายสูงสุดของเราเนี่ยที่เราถือศีลอดหรือที่เราได้รับการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์เนี่ย หรือเป้าหมายของมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ย ก็คือการที่เราจะต้องตอบสนองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคำสั่งใช้ ในการทำอิบาดัต และเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสถานภาพของ ผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ในการทำอิบาดัต นั้นผู้ศรัทธาผู้ใดก็ตามนะครับที่เขาไม่รู้เป้าหมายของชีวิต นะครับเขาเอาเรื่องอิบาดัตไปอยู่ท้ายเลย แต่เอาเรื่องดุนยาไปอยู่หัว นะครับเรื่องการทำมาหากินเรื่องการทำงานเรื่องดุนยานี่ไปอยู่อันดับหนึ่งแต่อิบาดัตมันเอามาไว้อันดับสุดท้าย ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ยังพอมีบ้างแต่ว่า เราในฐานะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ไม่ได้ ให้กำเนิดมนุษย์และยินนอกจากหน้าที่ของเขาคือทำการอิบาดัต ฉะนั้นจะด้วย เหตุใดก็ตามเราต้องให้อิบาดัตมาเป็นอันดับอันดับแรกของชีวิต อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ ริสกีมาจากอัลลอฮ์ นะครับ แต่เราทำงานโดยไม่คำนึงถึงผู้ให้เลย เราทำงานไม่ไม่คำนึงถึงเลยว่าผู้ที่ให้นี่คืออัลลอฮ์เราจะต้องปฏิบัติอย่างไร บางคนเดือนรอมฎอนทั้งเดือนไม่ได้เข้ามัสยิดเลย อ้างเหตุผลว่าต้องทำมาหากินเข้าไม่ได้ เห็นไหมฮะเอาอิบาดัตไว้หลังสุดเลยทั้งๆที่เดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ ฉะนั้นการที่เราทำอิบาดัต อัลลอฮ์จะให้ จิตใจของเรามีความสดใสให้จิตใจของเรามีความ มุ่งมั่น และริสกีเป็นของพระองค์พระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์จะให้กับใคร แต่เราไม่รู้หรอกริสกีของพระองค์อยู่ที่ไหนเราก็ออกไปทั้งวัน ไม่ได้อะไรกลับมาละหมาดก็ไม่ได้เหนื่อย นะครับ สุดท้ายแล้วชีวิตเราก็ผูกพันอยู่กับเรื่องทำมาหากินตลอดเรื่องอิบาดัตเอาไว้หลังสุด นี่คือวิถีชีวิตที่ หลายๆคนเป็นอยู่แล้วเราก็จะต้องเพียรพยายามปรับ นะครับให้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือเรื่องอิบาดัตนั้นมาเป็นอันดับต้นๆถึงแม้ว่า มันจะมีความยากลำบาก อย่างไรก็ตามในการปฏิบัติแต่ศาสนาก็มีข้อผ่อนปรนมีข้อผ่อนผันให้เราปฏิบัติได้ ขออย่างเดียวอย่าเอาอิบาดัตที่อัลลอฮ์ใช้ไปอยู่ท้ายๆละหมาดเมื่อไหร่ก็ได้ บางทีว่างวันเลยสรุปแล้วเลยไม่ได้ละหมาดเลย นะครับอย่างนี้เป็นต้น พี่น้องครับนอกจากที่เรา จะได้รับ ภาคผลบุญ จากอัลลอฮ์ในเรื่องการถือศีลอด สิ่งสำคัญคือการที่เราได้รับการยำความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูล การถือศีลอดนั้นก็เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความยำเกรง เกรงกลัวอัลลอฮ์มากขึ้น ฉะนั้นสังคมที่มนุษย์มีความยำเกรงอัลลอฮ์ สังคมที่มนุษย์ ให้ ความสำคัญต่อเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์จะเป็นสังคมที่มีความอบอุ่นและมีความสุข นะครับ ดังนั้นการที่ ผู้ศรัทธาคนใดก็ตาม ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ได้คิดถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จิตใจของเราให้มีความตักวามากขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นช่องโหว่ เป็นช่องที่จะทำให้ชัยฏอนเข้ามายั่วยุเราได้ แล้วฟิตนะห์ก็เกิดขึ้น ในชุมชนที่ไม่ละหมาดในชุมชนที่ไม่ถือศีลอดในชุมชนที่ไม่ได้ความสำคัญเรื่องของศาสนา เรื่องการแต่งกาย เรื่องการใช้ชีวิต บนความเป็นอิสลาม สังคมถ้าไม่มีละหมาดไม่มีอิบาดัตเนี่ยตรงนี้มันจะเต็มไปหมด แล้วท้ายสุดก็นำมาซึ่งฟิตนะห์ความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นคำว่าละอัลละกุมตัตตะกูลเนี่ย จึงเป็นรูห์ เป็นหะกีกะห์ เป็นหัวใจ นะครับหรือเป็นแก่นสาร ของการถือศีลอด ฉะนั้นการถือศีลอดของพวกเราทั้งหลายนั้นจะต้องปรับปรุงพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้เป็น ผู้ที่มีอีหม่านเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือเรื่องราวที่เราได้รับจากการถือศีลอดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนประโยชน์ที่เราจะได้รับ ในสังคมดุนยาเราเนี่ย สังคมของผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้าง เขาบอกข้อที่หนึ่ง เราจะได้รับ อัลฟาวาอิดุลอัลอิจติมาอียะห์ คือเราจะได้รับประโยชน์ทางด้านสังคม นั่นหมายความว่า เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการถือศีลอดเป็นเดือนแห่งการทำอิบาดัต อัลลอฮ์นบีไม่ให้เราโกรธนบีไม่ให้เราโต้ตอบ กับผู้ที่ไม่ทำร้ายเรา นั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องอยู่กันด้วยความสุขความรักใคร่ความเมตตา ความสงสารความเห็นอกเห็นใจ ความแบ่งปันความบริจาคซึ่งเดือนนี้ผมมีความมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยได้ริสกีเยอะกว่าเดือนอื่น เดี๋ยวคนนู้น ยื่นสตางค์ให้เดี๋ยวคนนู้นยื่นอาหารได้เดี๋ยวคนนู้น ยื่นข้าวฟิตรอให้ พี่น้องรู้ดีนะครับว่าเดือนนี้ เป็นเดือนที่พี่น้องจะสามารถ ทำบุญ บริจาคให้กับผู้ที่มีโอกาสด้อยกว่าเราเพราะว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะครับ ฉะนั้นการให้การบริจาคเนี่ยท่านนบีบอกว่าอัฟดะลุสซอดะกอฮ์ ซอดะกอฮ์ที่ดีที่สุดเนี่ยฟีรอมฎอนการบริจาคในเดือนรอมฎอน พวกเราก็ปฏิบัติในข้อนี้กันอยู่และพี่น้องจะเห็นว่าเป็นสังคมที่มีความอบอุ่น บางทีอาหารละศีลอดเนี่ยยัดตู้เย็นไม่เข้า มันเต็มไปหมดนะครับบางวันมาไม่รู้กี่เจ้า มันเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนนี่คือสภาพสังคม ของผู้ที่ถือศีลอดนะครับ ข้อที่สอง เราจะได้รับ ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ อันที่นี้หมายถึงเราได้รับการความประหยัด เพราะแน่นอนการที่เรากินน้อยลง นะครับค่าใช้จ่ายก็ต้องน้อยลงตามไปด้วย แล้วเดือนรอมฎอนเนี่ย อาหารไม่ต้องเลิศหรูมากมายเพราะว่าหิว ช่วงหิวเนี่ยของบูดบางทียังกินได้เลยสำหรับหลายๆท่านของที่มันใกล้จะเสียแล้วเนี่ยมันยังอร่อยเลย ฉะนั้นไม่ต้องไปเลอเลิศหรูหรามากมายในเรื่องของอาหาร ฉะนั้นถ้าหากว่าใครเข้าถึง เรื่องของการถือศีลอดในเรื่องของการประหยัดแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่า เงินในกระเป๋าเขาเนี่ยมันเหลือเยอะมากกว่าเดือนอื่น แต่ผมไม่รู้พี่น้องเหลือเยอะหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราเป็นไปตาม ความเหมาะสมหรือฮิกมะที่เราได้รับเนี่ยผมว่าเหลือแน่นอน นะครับฉะนั้นในศาสนาเนี่ยเขาไม่ให้เราไม่ให้เราฟุ่มเฟือย นะครับเพราะการฟุ่มเฟือยนั้น เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่รับอินนัลลอฮ์อะวะลาตุสริฟูอินนะฮูลายุฮิบบุลมุสริฟีนอย่าฟุ่มเฟือยเพราะการฟุ่มเฟือยเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รัก นะครับฉะนั้นเดือนรอมฎอนเนี่ยจึงทำให้หลายๆคนเนี่ย สามารถที่จะเซฟ เงินในกระเป๋าของของท่านทั้งหลายได้นี่คือสิ่งที่เราได้มองเห็นนะครับ ข้อต่อมานะครับฟูอาดอัศฮียะห์เราจะได้รับประโยชน์ทางด้านสุขภาพ ท่านรอซูลบอกว่าตอซิฮู ตอซูมูวะตอซิฮูท่านทั้งหลายจงถือศีลอดและสุขภาพจะดี ท่านรอซูลไม่ใช่หมอนะไม่ใช่แพทย์ แต่ท่านรอซูลพูด เป็นคำพูดที่มหัศจรรย์มากๆว่าถือศีลอดและสุขภาพจะดี ฉะนั้นถ้าใคร ได้อ่านบทความของพ่อของแพทย์ของหมอหรือคนที่เรียนหมอเนี่ย เขาจะบอกว่า ถ้าอยากให้สุขภาพดี ทำท้องให้หิวไว้เยอะๆนี่ผมไม่ได้พูด แพทย์เขาพูด ทำท้องของเราให้หิวเยอะๆเมื่อท้องของมนุษย์เนี่ยหิวมากๆมันจะทำให้ ฮอร์โมน สามอย่าง ที่อยู่ในร่างกายของเราร่างกายของเรานี่จะมียีนเป็นล้านๆชนิด ไอ้สามชนิดเนี่ยมันจะออกมาทำงานทำหน้าที่ของมัน ฉะนั้นเขาบอกว่าความหิวเนี่ยมันจะมี ไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนชนิดหนึ่ง นะครับ ที่เรียกว่าเซอร์ทูอิน ผมไม่ทราบว่าผมอ่านถูกหรือเปล่า ฮอร์โมนนี้แปลว่าฮอร์โมนต่ออายุไข นะครับ มันจะออกมา ทำให้ ร่างกายของเรา พัฒนาขึ้นปรับปรุงขึ้นแก้ไขขึ้นทำให้อายุยืนยาวขึ้นซึ่งฮอร์โมนนี้มันจะออกมาเมื่อตอนหิว ตอนไม่หิวมันไม่ออก นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ความหิวจะไปกระตุ้นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ออกมาเผาผลาญอะเอาออกมาเผาผลาญพลังงานร่างกายของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็น ไขมันไม่ว่าจะเป็น เรื่องของน้ำตาลเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้มันจะออกมาเผาผลาญ แล้วมันจะทำให้ ของเสียต่างๆในร่างกายออกมาทางลมหายใจ มันจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนที่เราหิว นะครับแล้วเราก็จะสุขภาพดี ที่สาม ความหิวจะไปกระตุ้นฮอร์โมนชนิดหนึ่งซึ่งฮอร์โมนนี้มันจะมาล้างหลอดเลือดเส้นเลือดของเราทั้งหมด สามอย่างเป็น เป็นกรณีพิเศษสำหรับ คนที่ปล่อยให้ท้องหิวท้องว่าง ฉะนั้นนายแพทย์เขาจึงบอกว่าเขาจึงแนะนำว่ายิ่งหิวยิ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่เนี่ยท่านนบีพูดไว้ ตั้งแต่ พัน สี่ร้อยพันห้าร้อยปี ท่านนบีไม่ใช่เป็นหมอท่านนบีไม่ได้เป็นแพทย์ และท่านนบีก็บอกว่าถือศีลอดแล้วสุขภาพจะดีแล้ววิทยาศาสตร์ก็สามารถที่จะ ทำความเข้าใจ ในเรื่องของความหิวโหยได้ว่าความหิวโหยมันมีประโยชน์อันนี้เรื่องของดุนยาที่เราได้รับจริงๆเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้ไปศึกษาใช่ไหมฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่า อินอินนามะยักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะคนที่ยำเกรงอัลลอฮ์และกลัวอัลลอฮ์เนี่ย คือบรรดาผู้ที่มีความรู้ ฉะนั้นเวลาเราถือศีลอดเนี่ย เราก็จะได้รับภาคผลประโยชน์มากมายทั้ง ดุนยาและอาคิเราะห์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราตอบสนองบัญชาใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประเด็นแรกส่วนอื่นๆคือองค์ประกอบที่เราได้รับตามมานะครับนี่คือถ้าท่านพี่น้องไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่จริง วันนี้มีหมอมีแพทย์มาละหมาดหลายๆคนพี่น้องไปถามเขาได้ ยิ่งหิวยิ่งมีประโยชน์ ต่อร่างกายนะครับ พี่น้องครับในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ย ทางมัสยิดเราได้ มีโอกาสจัดอบรมภาคฤดูร้อน นะครับหลังจากที่เราไม่ได้จัดมา เป็นเวลาสามปีเนื่องจากโควิด ฉะนั้นปีนี้เราเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่ สะดวกแล้วเราก็เลยทำการจัดภาคฤดูร้อน แล้วไปตรงกับเดือนรอมฎอน เราจึงได้ หาโอกาสหรือฉวยโอกาส ในช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยดูแลลูกหลานของเรา ให้รู้จักการถือศีลอดเป็นอย่างไรให้รู้จักเดือนรอมฎอนเป็นอย่างไรเดือนรอมฎอนก็ทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เราก็ได้รับการตอบสนองจากเด็กๆนะครับ ที่มาอบรม ตอบสนองยังไง คือเราไม่มีอาหารเลี้ยงทั้งวัน เขาก็ไม่ได้บ่นเขาก็ไม่ได้อะไรมากมายเขาก็อยู่ของเขาตามสภาพของเด็กเขาก็รู้ว่าเดือนนี้เดือนรอมฎอนบางทีเขากินเขายังไปแอบกินข้างตักน้ำแล้วเขาเจอครูเขาวิ่งไปหนีเข้าไปในส้วมไปกินในส้วม เด็กนะฮะมันหิวมันทนไม่ได้แต่พอเห็น พี่เลี้ยง มันก็วางขนมแล้วก็แอบไปตรงไหนก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาใหม่ นี่คือเด็กๆที่เราก็เห็นว่าก็อัลฮัมดุลิลลาห์เขาเข้าใจแล้วว่าเดือนนี้เขาไม่กินเขาไม่ดื่มกัน นะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ลูกหลานของเราเนี่ยมันจะต้องเติบโตขึ้นมานะครับในอนาคต ถ้าเราไม่ปลูกฝังไม่ให้อาวุธอะไรเขาไว้บ้างเลยเนี่ย เขาจะเติบโตขึ้นมาบนอิสลามได้อย่างไร มีพ่อแม่กี่คนที่สอนลูกให้อ่านละหมาดได้ มีครอบครัวกี่ครอบครัว ที่สอนลูกให้อ่านกุรอานได้ มีครอบครัวกี่ครอบครัวที่สามารถจะปรับลูกของท่านให้อยู่ในทางของศาสนาได้ น้อยแทบจะมองไม่เห็นเลยในชุมชนบ้านเราก็ต้องอาศัยมาที่มัสยิด แล้วก็มี อิหม่ามมีคอเตกมีผู้ดูแลให้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราเพียรพยายามจะปรับสภาพสังคมให้ เป็นสังคมที่มีความอิสลามมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในรอมฎอนที่ผ่านมาค่ำคืนตะเราะเวห์เนี่ย ถ้าท่านพี่น้องได้มาร่วมละหมาด ตะเราะเวห์ กันที่มัสยิดเนี่ย ผมไม่ได้เป็นอิหม่ามเลย คนที่เป็นอิหม่ามคือลูกหลานเล็กๆของเราที่เขาได้ไปเรียนไปศึกษาท่องจำอัลกุรอาน แล้วก็มานำอัลกุรอานมานำละหมาดให้กับเราตลอด ทั้งเดือน อิหม่ามเขาจะเป็นแบ็คให้เท่านั้นเอง คอยประคองเขาไว้นะครับไม่ให้เขาตกใจ นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ก็เป็นไปได้ด้วยดี ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มี เด็ก หรือมีเยาวชนของเรา รัก ที่จะอ่านอัลกุรอานกันให้มากขึ้นมากขึ้นเพราะคนที่อ่านอัลกุรอานได้ ก็ท่องดูอาได้ คนท่องดูอาได้ก็ละหมาดได้ คนละหมาดได้ก็สามารถใช้ชีวิตบนแนวทางอิสลามได้ แต่ถ้าอ่านอัลกุรอานไม่ได้ ดูอาไม่ได้ แล้วท่านจะละหมาด แบบไหนผมก็ยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ เราควรจะให้ความสำคัญนะครับ ท่านอาลีบินอบีตอเลบบอกว่า วะลาดุกะรอยฮานุกะซับอัน ลูกของท่านเนี่ยจะเป็นที่รักยิ่งหอมหวนของท่าน ตอนอายุเจ็ดขวบ ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบสองขวบสามขวบถึงเจ็ดขวบเนี่ยน่ารักมากพูดอะไรก็น่ารัก เดินก็น่ารัก นะครับทำอะไรไม่ดีก็น่ารักไปหมด เราจะโอ้เราจะอุ้มโอ้เป็นเป็นเรื่องราวที่ อบอุ่นมากสำหรับใครที่มีลูกเล็กๆวะคอดิมุกะซาบอันต่อจากนั้นอีกเจ็ดปีเนี่ย เขาจะดูแลบริการท่าน หมายความว่าเราไปไหนก็ไปด้วยเราไปไหนก็ไปด้วย นะครับ ซุมมาอาดู อาดูวุกะเอาซอดีกุกะหลังจากอายุ สิบสี่ นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่หลังจากอายุสิบสี่เนี่ยเขาจบมสามเนี่ยนะ เขาจะเป็นศัตรูกับท่าน หรือจะเป็นมิตรกับท่าน สุดแล้วแต่ท่าน จะดูแลเขามายังไง นะครับพออายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยมันไม่ฟังเราแล้ว ดังนั้นตรงนี้จึงบอกพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายให้รู้ว่า เราต้องทำหน้าที่ นะครับผู้ปกครอง ให้บุตรหลานของเรานั้นอยู่ในแนวทางให้มากที่สุด ฉะนั้นเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนของการอ่านอัลกุรอาน เราก็สอนลูกสอนหลานสอนเยาวชนถึงแม้ว่าจะมีจำนวนไม่มาก ให้เขาได้ท่องอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเนี่ยถ้าไปอยู่ที่ใครนะ จะมีบารอกัต จะมีความเป็นสิริมงคลจะมีความดีเหนือสิ่งอื่น ผมยกตัวอย่าง ยิบรีลุอะลัยฮิสสลามเนี่ย เป็นมัคลูกหนึ่ง อยู่ในระดับมาลาอิกะห์ แต่ยิบรีลเนี่ยมีศักดิ์ศรีเหนือกว่ามาลาอิกะห์เพราะว่ายิบรีลเอาสาร เอาอัลกุรอานจากอัลลอฮ์มาอยู่ที่ลาฮุลมะฟูซแล้วก็มาทยอยให้กับท่านรอซูล นะครับ จึงได้ฉายานามว่ารูฮุลอามีนในกุรอานจะกล่าวว่ารูฮุลอามีนหมายถึงยิบรีล ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถือว่าเป็นอัฟดะลุลอัมบียะห์นบีที่มีความประเสริฐที่สุดกับบรรดานบีอื่นๆเพราะอะไรท่านได้รับวะฮีก็คืออัลกุรอาน อุมมะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือพวกเรานี่แหละ อัลลอฮ์บอกว่ากุนตุมคอยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาสท่านเป็นประชาชาติที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในมวลมนุษย์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเรากำชับผู้คน ให้ทำตามกุรอานตะมุรูนบินมาอารูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรฉะนั้นประชาชาติมุฮัมมัดจึงเป็นประชาชาติที่ดีกว่าประชาชาติอื่นๆเพราะมีอัลกุรอาน นะครับ เดือนรอมฎอนทำไมเป็นเดือนที่ดีที่สุดกว่าเดือนอื่นๆเพราะชะฮรุรอมฎอนัลลซีนะอุนซิลฟิฮิลกุรอานเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา ค่ำคืนไลลาตุลกอดรทำไมจึงเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุด ไลลาตุลกอดริคอยรุนมินอัลฟิชะห์ หนึ่งหนึ่งคืนดีกว่าหนึ่งพันเดือนเพราะอะไรเพราะเป็นคืนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาในค่ำคืนนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่ เขาได้เรียนอัลกุรอานศึกษาอัลกุรอานท่านนบีบอกว่าคอยรุกุม มันตะอัลละมัลกุรอาน วะอัลละมะฮูผู้ที่ดีที่สุดคือผู้ที่ศึกษาและเล่าเรียนอัลกุรอาน อัลลอฮ์ให้ความประเสริฐ ต่อ ต่ออัลกุรอานฉะนั้นกุรอานอยู่กับใครคนนั้นจะได้รับฮิกมะห์จะได้รับความประเสริฐได้รับ สิ่งดีๆมากมายในชีวิตของเขา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แล้ววันนี้ท่านมีน้องหันกลับไปดูลูกหลานเราซิว่ามันอ่านกุรอานกันได้ขนาดไหนยังไงมันอ่านหรือเปล่า ตัวเราเองก็แล้วแต่เนี่ยเราเราอ่านบ้างหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ เรียนให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่า เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งประทานอัลอัลกุรอานและใครที่อยู่กับอัลกุรอานอัลกุรอานจะไปในวันกิยามะห์ ไปยืนยันต่ออัลลอฮ์ว่าเขาเนี่ยได้อ่านอัลกุรอานในค่ำคืนของเดือนรอมฎอน ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรามีลูกหลาน นะครับ ส่งให้ไปเรียน ในเรื่องราวของการอ่านอัลกุรอานให้ได้มากที่สุด แล้วเขาจะกลับมา ด้วยกับความภาคภูมิใจของพ่อแม่บิดาบรรดา หลายคนเห็นเยาวชนขึ้นไปเป็นอิหม่าม มีความภาคภูมิใจถึงแม้ว่าไม่ใช่ลูกหลานตัวเอง แต่รู้สึกว่ากระหยิ่มยิ้มย่องเห็น แล้วสายตาบ่งบอกให้รู้ว่ามีความสุขกับเด็กคนนี้ ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่เรียนให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายได้ทราบว่า ลูกหลานของเรานะครับ ต้องเพียรพยายาม ให้เขาอยู่ในศาสนาให้ได้มากที่สุด แล้วถึงเวลาหนึ่ง นะครับ เขาก็จะนำเอาความปลาบปลื้มมาให้กับเรามีหะดีษนะบอกว่าในวันกิยามะห์เนี่ย บรรดาผู้ปกครองก็จะไป ไปรวมกันอยู่ในจุดหนึ่ง ต่อจากนั้น ก็มีคนคนหนึ่ง นะครับหรือมีมาลาอิกะห์หรือมีจิบรีลท่านหนึ่ง นำมงกุฎมาสวมให้กับพ่อแม่ จนกระทั่งพ่อแม่ที่ยืนอยู่ตกใจว่า นี่เราได้รับการตอบแทนเป็นมงกุฎได้อย่างไร เราทำอะไรยังไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรไป มีเสียงกล่าวว่าที่ท่านได้รับการตอบแทนอันสูงส่งที่เป็นมงกุฎนี้เนื่องจากท่านได้ส่งลูกส่งหลานของท่าน ไปเรียนอัลกุรอาน นะครับฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย เราจะต้องอยู่ร่วมกันกับมัสยิด นะครับบ้านโรงเรียนมัสยิดต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อมัสยิดสอนอัลกุรอานท่านก็ต้องไล่มา เมื่อมัสยิดมีการอบรมท่านก็ต้องอยู่ข้างมัสยิด ข้างนี้หมายความว่าเคียงข้างกับมัสยิดนะฮะ เมื่อมัสยิดกำชับเรื่องหนึ่งเรื่องใดให้ลูกหลานของท่านปฏิบัติเรื่องราวของศาสนา ท่านก็ต้องเป็นไปตามนั้น ท่านจะมาโต้แย้งขัดแย้งไม่ได้ทำให้เด็ก ปฏิบัติไม่ถูกเมื่อกี้ไปที่มัสยิด ครูเขาให้คุมฮิญาบกลับมาแม่เขาไม่คุมแม่บอกไม่ต้องคุมหรอกรำคาญ แล้วก็เด็กก็ต้องฟังพ่อแม่ ใช่ไหมฮะเพราะเขาอยู่กับพ่อแม่ตลอดฉะนั้นจึงบอกพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าโรงเรียนกับมัสยิดหรือบ้านกับมัสยิดเนี่ย ต้องอยู่ในในแนวทางเดียวกัน ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับเยาวชนลูกหลานของเรา ในอนาคตต่อๆไปนะครับก็ขอฝากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ให้กับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย นะครับ เพื่อจะได้รับประโยชน์แล้วก็นำเอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในช่วงอีดิลฟิตรีนี้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงฮิดายะห์แสงสว่างทางนำ ขอพระองค์ได้ดลใจให้พวกเราได้ปรับปรุงชีวิตของเรานั้นให้เป็นอิสลามที่มีความเข้มข้นเข้มข้นมากขึ้น แล้วนั่นคือชัยชนะที่เราจะได้รับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลีซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูกอฟูรุรเราะฮีม ตะกับบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับจบ